นวกาถามมาว่าความทุกข์เกิดจากสิ่งอันเป็นที่รักจริงๆครับ ใช่ค่ะลูก แม่อาร์ตเหมือนเป็นคนไม่ค่อยเอาความรู้สึกสุขทุกข์ไปแช่อยู่กับใครมากๆแปลกเหมือนกันค่ะตั้งแต่เด็ก แล้วเป็นคนที่นิสัยเหมือนอาถรรพ์ร่าเริงนิสัยผู้ชาย หลายๆคนพอรู้ว่าแม่อาร์ตมีลูกยังงงๆเลยนะคะว่าแม่อาร์ตเลี้ยงลูกโตได้ยังไงนะคะเพราะว่าตอนเด็กๆค่อนข้างแมน แต่ว่าก็เชื่อว่ามันคงเป็นเหตุปัจจัยเป็นกรรมที่สัมพันธ์กันมาเราถึงต้องมามีอย่างเงี้ยนะคะ วิธีทิ้งนะคะนวกาแม่อาร์ตแนะนำนิดนึงวิธีทิ้งความทุกข์จากการที่เห็นคนในครอบครัวนะคะเกิดแก่เจ็บตายก็คือว่า ถ้ากำลังถึงนะคะให้พิจารณาเกิดดับไปเลยปัญญินทรีย์นะคะถ้ากำลังไม่ถึงนะคะก็ให้ ระหว่างที่เรามีชีวิตอยู่ให้พิจารณาให้สุดทางไปเลยก็คือพิจารณาอสุภะ พิจารณาการตายนะคะของคนในครอบครัวพิจารณาโดยการคิดก่อนก็ได้ลูกพิจารณาอสุภะคือเห็นความเสื่อมนะคะแม่อาร์ต ตอนที่มาเดินมรรคเข้มข้นแม่อาร์ตมาพิจารณาดูว่าตัวเองยึดใครนะคะตอนนั้นแม่อาร์ตเห็นตัวเองยึด ลูกชายมากที่สุดนะคะแม่อาร์ตก็ ระหว่างที่ลูกชายหลับไปแล้วนะคะแม่อาร์ตมานั่งพิจารณาอสุภะลูกชายโดยการมอง ว่าลูกชายปรุงแต่งนั่นแหละค่ะว่าลูกชายตายนะคะ ตัวเขียวมีน้ำเลือดน้ำหนองมีหนอนชอนชัยโหแรกๆก็รับไม่ได้เหมือนกันนะคะพิจารณาแรกๆนี่คือได้สั้นๆแป๊บเดียว นะคะหลังจากนั้นมาแม่อาร์ตก็ ฝึกไปเรื่อยๆตอนหลังมาก็สามารถพิจารณาได้นานๆแล้วว่าถ้าลูกชายตายไปเสื่อมไม่มีนะคะหนอนชอนชัยจนสุดท้ายเอาไปเผาแล้วก็ไม่เหลืออะไรเลยเราจะเป็นยังไงถัดจากนั้นมาพอแม่อาร์ตเดินมรรคพิจารณาลูกชายคนที่เรายึดมากที่สุดเนี่ยได้แล้วแม่อาร์ตก็มาพิจารณาตัวเองโดยการมองตัวเองในกระจกพิจารณาอสุภะในตัวเองว่า เปื่อยเน่านะคะตาถลนออกมาน้ำเลือดน้ำหนองเต็มหน้าตีนกาขึ้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตายตัวเองตายหู รู้ไหมลูกว่า หนูเข้าใจว่าหนูยึดพ่อแม่ยึดลูกมากที่สุดแล้วไม่จริงนะคะเรายึดตัวเราเองมากที่สุดตัวเราพอแม่พิจารณา อสุภะตัวเองตอนนั้นมีน้ำเลือดน้ำหนองโหรับไม่ได้เลยนะคะได้ไม่ถึงนาทีนะคะแบบมองปุ๊บรับไม่ได้เดินออกมานอกกระจก นะคะออกมาสักพักหนึ่งแล้วก็ทำไปเรื่อยๆซ้ำฆ่ากิเลสตัวเองฆ่าความยึดมั่นของถือมั่นของตัวเองโดยกลับไปยืนมองกระจกพิจารณาตัวเองซ้ำอีก ซ้ำอีกไปเรื่อยๆจนสุดท้ายมันเปื่อยเน่ามันไม่เหลืออะไรเลยโดนเผาไม่เหลืออะไรเลยเป็นดินน้ำไฟลมนะคะพอทำได้ก็รู้สึกเบาเกิดปิติสุขขึ้นมาว่า อ๋อขันธ์ห้ามันไม่ใช่เราอย่างนี้นี่เองนะคะ อันนี้ลองทำดูนะคะลองทำดูแล้วก็จะคลายทุกข์ไปได้เวลาที่เราเกิดความเสื่อมอะไรในครอบครัวหรือว่าในตัวเองนะคะ